ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คือบาวชูก้ามี candy พิเศษมาใหม่ใช่ไหมครับ ก็เป็นตัวที่ผมว่าผู้เล่นที่ทันสมัยยุคที่ตัวนี้รุ่งเรืองเนี่ย น่าจะเฝ้ารอวันนี้กันนะครับ ซึ่งสมัยยุคที่มันรุ่งเรืองเนี่ย ผมสารภาพว่าณตอนนั้นเนี่ย ผมไม่ค่อยอินกับการเล่นตัวนี้เท่าไหร่เลยคือเล่นได้นะ แต่แบบว่าไม่ได้ FC ขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำ candy ไปแค่บวก10ก่อน ไม่ใช่ตัวลูกรักจริงๆอ่ะผมเฉยๆกับมันมากนะครับ แต่ก็ผมคิดว่าบวก10ก็น่าจะพอ test คร่าวๆได้ ว่ามันมีผลอะไรยังไง ซึ่งบวก 10 20 30 เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือความเร็วในการโจมตีนะครับ ซึ่งความเร็วโจมตีที่มากขึ้น มันทำให้เจ้าตัวนี้สามารถยิงธนูได้ดอกมากขึ้น ยิงธนูได้มากขึ้นก็ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะ test ตาแรกเลยนะ ผมจะใส่แบบว่าคิดทีมไม่ออกเพราะว่าผมอ่ะตีอันนี้คือมันอัปเดตมาแล้วน่าจะประมาณ 2 วันใช่ไหมครับ คนที่มาตีผมอะไรทีมป้องกันไม่มีใครใช้บาวชูก้าเลย คือถ้ามันระดับเก่งมากเนี่ย มันจะเห็นกันตั้งแต่วันแรกเลย อย่างบูพานี่โอ้โห วันแรกก็มาแล้ว อันนี้ผมมา 2 วันเนี่ย ก็เราอาจจะคาดหวังมันได้ยากหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีเลยอะ <laughs> อ่ะก็แต่เดี๋ยวลองดูมันอาจจะเป็น meta ลับก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมอ่ะเหมือนร้านลับเหมือนร้านลับนะครับ ก็ผมไม่รู้จะเซตทีมอะไร เพราะว่าถ้าที่หาข้อมูลใน YouTube ก็ไม่เจอคนที่เล่นแล้ว work เหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองเซตมั่วๆประมาณนึงก่อนละกัน ก็ตัว เทพอัศนีก็ทั่วๆไปนะครับ ฟีน้องนี่พลังโจมตี 120,000นะครับ แล้วก็ฟีนองเซียนะครับ แล้วก็เจ้าตัวบาชูก้าเนี่ย บาชูก้าผมจะลองเล่นแบบว่าให้นกหวีดไม่ลงก่อนนะ ว่าตัวมันจะยืนไหวไหมก็ใส่ลดเสียหายที่เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ผมลองอย่างนี้เลย ผมใส่บิสติกความเร็วโจมตี แล้วเราจะไม่เล่นผ้าคลุมนะครับ ก็คือถ้ารวม candy เนี่ยเรามีความเร็วโจมตีน่าจะประมาณ 80% เลย ราชินีน้ำแข็งก็ทั่วๆไปนะครับ เพิกเฉย แล้วก็มิสติก ผมจะเล่นฟีนอง2วิแต่ให้ฟีนองลงราชินีนะ แต่บาชูก้ามันจะได้ออกตัวที่ 2 ต่อเลยนะครับ ถ้ามันไม่โดนมิสติกก่อนนะ ก็น่าจะโดนแหละมั้งอ่ะลองดูนะครับ มิสติก2วิมันเยอะ ลูกพี่บาวเจอลูกพี่ บูพายนะครับ แต่เจอฟินองเซียจะติดหน่อยคือฟินองเซียมันภูมิคุ้มกันดีบาบะนะครับ เจอปุ๊บมันจะยิงเข้าหรอวะ ไปครับ ไปแล้วก็ลูกพี่นั่นไงเจอ2วิโดนดึงเวลาไม่เป็นไรลูกพี่บาวเปิด skill นะครับผม นี่แล้วก็สอยไปสอยไปอย่าบอกนะว่าตาแรกอุ้ยมิสติกเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ระบาวรอระเบิดบาวบาวบาวระเบิดแล้วเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนะระเบิดไปเร็วจังอะลูกพ่อโอ้โหโดนมิสติกดึง cool time มากมิสติกดึงคืนบ้างนะครับผมโอ้ยอันนี้เรียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย อุ้ยโอ้โห บูไพเก็บผม4ศพ แล้วก็บาชูก้าผมตายตั้งแต่ยังไม่ออกเลยว่ะหรือว่าต้องเอานกหวีดไปลงวะ ตาแรกแต่ก็เก็บทีมเขาไปได้เยอะอยู่นะอันนี้เจอเวลิลี่นะครับคือถ้าฟีนงมันอยู่ผมว่าบาวมันก็ บาวก็น่าจะยากอยู่ นะครับผมแสงจะนำทางแล้วก็มิสติกไปนะครับโอ้ยโดนล็อกนะครับผมแล้วก็โอ้ยบาวได้ออกทีหลังโอ้โหบาวเมื่อกี้บาวตายเพราะกับมิสติกแล้วก็เป็นมิสติกเกิดขึ้นมานะครับเผลอๆมันจะตายแล้วยังไม่ออก skill นะ ไม่งั้นอ่ะต้องไปให้มิสติกออกก่อนไหมแล้วก็บาวก็ออกทีหลังเพราะว่าผมไม่น่าหรือว่าเรากลับไปเล่นฟีนงธรรมดาก็ได้มั้งฟีนง2วิเล่นกับบาวอาจจะไม่ work ไม่ได้จริงๆว่ะ อย่างน้อยเก็บราชินีเขาได้เว้ยอ่ะอันนี้ไปเปลี่ยนมานิดหน่อยนะครับก็คือเดี๋ยวเอาลิลลี่มาใส่แล้วก็ลิลลี่ผมจะเล่นเป็นโจมตีเพิกเฉยแล้วก็ฟีนงเดี๋ยว3วิเดี๋ยวให้มิสติกออกก่อนแล้วก็ลูกพี่บาวเนี่ยผมไปเปลี่ยนบิสกิตเลยนะก็คือใส่เป็นเพิกเฉยลดเสียหายมาผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้ skill อ่ะมันมี damage 2ส่วนเดี๋ยว damage ส่วนแรกที่ยิงธนูปกติมันไม่น่าจะมีผลอะไรแล้วก็เดี๋ยวลองเลยดีกว่าก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะเป็นตีเลยนะครับผมผ้าคลุมตีเร็วแล้วก็โอ้ยชิ้นหนึ่งมันไม่มีชุบผมว่านาฬิกาก็ได้มั้งอ่ะเดี๋ยวลองประมาณนี้ดูนะครับว่า work ไหมครับอันนี้เจอเป็นโกชินะครับเริ่มจากมิสติกก่อนแล้วก็โดนดึง cool time ไปแล้วก็บาวถอยมานะครับให้ค่าคุมอีกตัวลงเทพอัศนีนะครับแล้วก็ลิลลี่ม้วนเอ้ยเฮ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 ้ยไม่แน่นะครับเนี่ยตอนนี้อาจจะได้นะเนี่ยพูดเป็นเล่น ฟีโนเขาเกิดขึ้นมาคือแห่งเทพเรามียิงนะครับแล้วก็พี่บาวถอยมาสอยสอยสอยมันโอ้ยติดโลกความว่างเปล่าไม่เป็นไรแช่แข็งทุกสิ่งไม่ติด debuff เคลียร์แล้วก็ระเบิดตุ้มตุ้มตับตับตุ้มตุ้มตับตับโอ้ยเกือบตายนะครับผมโอ้ยเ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 อ้ยโอ้ยนิดเดียวเฮ้ยทางนี้เอาเข้าจริงนะเมื่อกี้ผมมีลุ้นนิดหน่อยนะเฮ้ยไม่แน่ว่ะทางนี้อาจจะ work <laughs> จริงๆผมมีบิสกิตธาตุมืดด้วยนะเดี๋ยวมาลองไม่ให้หมดอะนะครับ เฮ้ยก็ไม่แน่นะทีมนี้อาจจะได้หรือว่า ถอดเจ้าตัวเซริลี่ใช่ไหมแล้วแคมบูเล่แบบจัดปืนกลให้เลย จัดปืนกลให้อีกทีมแบบ wave แรกเลยนะเจอท่านราชาแล้วก็เซริลี่นะครับผมแต่เขาไม่ได้เล่น2วิว่ะมาผมได้ออกเร็วแล้วเว้ยแล้วก็ติดโล่ฟีนองเนี่ยโอ้โหยิงไปไม่ติด debuff เลยนะครับสำหรับเซริลี่เขาโอ้โหไปครับแล้วเขาม้วนมาโอ้ยบาวแตกเลยโอ้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวว่ะไม่เพราะว่าเราไม่ได้เอาเจ้าตัวนกหวีดลงด้วย ไปตึ๊บ ลูกพี่บาวแต่ผมว่า3ตัวนี้ก็เผลอๆอาจจะเอาไหวนะ <laughs> ฟีนองลิลลี่อาเทพสนีเอ้ยเอาไหวว่ะอันนี้คือชนะเพราะว่า3ตัวนี้นะครับไม่ได้ชนะเพราะบาวเลยว่ะ บาวมันถึงไม่พอว่ะ คือตอนแรกผมก็คิดว่าบาวมันน่าจะได้ตรงที่ว่าอย่างน้อยตอนที่มัน skill ถอยหลังไปอ่ะ มันมีภูมิคุ้มกัน debuff นะตอนนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนี่ขนาดเราใส่ ก็คุมให้มันเลยนะเนี่ย อีกสักตาหนึ่งแล้วกัน มันชนะก็จริงอ่ะ แต่มันไม่ได้ชนะเพราะบาวอ่ะนะครับ มิสติกก่อน แล้วก็เจ้าตัวฟีนองนะครับฟีนอง แล้วก็บาวถอยมานะครับ เทพสนีลิลลี่ช้าหน่อย ลิลลี่ได้หมุนเร็ว โอเค บูพายเขายิงมา โอ้โห มิสติกผมตายไม่มีชุบด้วยนะครับผมไม่มีตัวฮิวแล้วครับ มา ลูกพี่บาว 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 ลูกพี่บาวยังไม่ทันได้ถอย โอ้ ลูกพี่ดาว ลูกพี่บาว ลูกพี่บาวกว่าจะได้ถอย อุ้ยจะตาย อุ้ยโอเค มีลิลลี่ฮิวขึ้นมา เคลียร์มาครับ มา ลูกพี่บาว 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 สอยมัน ลูกพี่บาวระเบิด ตุ๊บตุ๊บตับตับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เริ่มมาว่ะ หูย ไม่แน่นะครับ เริ่มจากมิสติกเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็โอ้ยฟีนอง แล้วก็บาวถอยนะครับ เทพอัศนี ปึ๊บปึ๊บลิลลี่ ลิลลี่ลูก ลิลลี่หนูลูก โอ้โห โอ้โห wave แรกแตกหมดตี้ แพ้แล้ว มา อันนี้ผมว่าเดี๋ยวจะลองทีมนี้ดูก็คือผ้าคลุมแบบเต็มๆเลยนะ ก็คือเจ้าตัวแคมบูเล่แล้วก็บาวนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือผมจะให้นกหวีดเนี่ยไปลงบาวก็คือผมปรับพลังโจมตีมันสูงกว่านะครับ ตอนนี้ก็ลดเสียหายเนี่ยก็น่าจะเต็ม น่าจะเกือบ max เลยเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เทพสนีก็จะไม่มี แล้วก็แคมบูเล่เนี่ยผมจะเล่นเป็นเจ้าตัวโจมตีนะครับลดเสียหายเยอะหน่อย แล้วก็เพิกเฉยอาจจะกลางๆประมาณเกือบๆ 30% นะครับ แล้วก็มิสติกก็2วิเหมือนเดิม ฟีนองเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราเล่นเป็น3วิปกติแล้วกัน มาครับ เปิดมามิสติกโอเคโดนดึงแล้วก็ฟีนองแล้วก็บาวนะครับผม แล้วก็แคมบูเล่ไป แล้วก็เทพสนีนะครับผมปึ๊บเอ้ยเอ้ยไม่แน่โอ้ยิงเป็นปืนกลขนาดนี้ โอ้โหแต่แคมบูเล่ตายก่อนวะแล้วก็บาวโอ้ยบาวระเบิดไปแล้วเสียดายไม่มากแรงไม่มากพอว่ะ wave แรกตายอย่างเร็ว เอ้ยหรือว่าเอานาฬิกาออกก็ได้มั้งนะครับ เอานาฬิกาออกดีกว่า ไปใส่ผมว่าไปลองใส่แว่นเขียวดูนะครับแว่นเขียวด้วยอ๋อคือ wave แรกเมื่อกี้ผมรู้สึกว่า damage มันแรงมากเลยนะ แต่แบบมันอยู่ไม่ทันยิงจบไง แคมโบเล่มันเพิ่งเปิดนะเพราะมันโดนมิสติกดึงเวลาไปมาอันนี้ใส่เป็นแว่นเขียวแล้วนะครับ แว่นเขียวเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเรื่องของความอึดนะครับ มันมีคิวลบ debuff แล้วก็ buff พลังป้องกันครับโอ้เป็นลิลลี่2วินะเห็นไหมเมื่อกี้ลิลลี่2วิแต่เจ้าตัวแว่นเขียวเราเคลียร์นะครับผมไป แต่แคมโบเล่เนี่ยน่าจะติดของอ๋อไม่ใช่ดิฟีนองเนี่ยฟีนองมันจะไปลงแคมโบเล่นะครับผมไปโอ้ยแว่นตาฮิวยืนอยู่ได้ว่ะแต่มันต้องเราต้องยืนให้ถึงแคมโบเล่ skill อีกทีนึงให้ได้โทษทันฟีนองฟีนองฮิวนะครับปืนกลทำงานเครื่องจักรสังหารโอเคอุ้ยทำจะนำทางฮิวขึ้นมานะครับผมได้ว่ะได้ว่ะติดแค่บาวตายเลยไปหน่อยนะครับผมลดโทษท่านเฮ้ย เฮ้ย เริ่มที่มิสติกก่อนนะครับผมแล้วก็มีแคมโบเล่เปิดก่อนนะเนี่ยพี่น้องแล้วก็ลูกพี่บาวยังลูกพี่บาวได้ออกแล้วครับมาทนทันตายโอ้ย ยืนไม่ไหวว่ะ บาวมันยืนไม่ไหวจริงๆนะครับ เนี่ยไอ้เมื่อกี้ไอ้ธนูยังไม่ทันได้ระเบิดเลยนะเพราะว่าผมเห็นว่าเหมือนเมื่อกี้ตัวสอนมันยังอยู่ในอีกทีเลยนะปกติถ้าบาวมันอยู่จนจบ skill มันจะเข้าไประเบิดสอนไงแต่นี้มันยืนอยู่ไม่จบนะครับก็ประมาณนี้สำหรับบาวชูก้านะครับผมว่าด้วยตอนนี้นะ มันยังเล่นค่อนข้างยากนะครับผมคิดว่าแคนดี้พิเศษมันนะสำหรับในตอนนี้นะ ข้ามก่อนก็ได้นะครับ คือคุณอาจจะผลิตก่อนเฉยๆ แต่ยังไม่ต้องตีบวกมันหรอก อย่างผมเนี่ยผมว่าบวก10พอแล้ว คงไม่ทำต่อ ไว้ถ้ามันติด meta อะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันยากมากนะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าตัวไหนมันพอจะได้อะไรเงี้ย 2-3 วันแรกต้องโผล่แล้วนะครับมีแฮร์แทนเนี่ยมันโผล่มาช้าหน่อย แต่ตอนนี้คือตอนนี้ยังไม่มีทรงเลย แล้วมันเป็นตัวที่คนน่าจะแฮร์แทนอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะไม่ได้สุ่มตั้งแต่วันแรกไง แต่ยังไงบาวเนี่ยมัน FC เอาเยอะ มันทำตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีคนใช้นะครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ไม่มีคนใช้ เอาเป็นว่าผมว่าไม่ต้องรีบถ้าใครใจรักตัวนี้จริงๆก็ผลิตวัตถุดิบได้นะ แต่ยังไม่ต้องตีบวกหรอก เปลืองผลึกน้ำตาลนะครับ รอก่อนก็ได้ นี่คือความเห็นของผมสำหรับบาวชูก้าในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ